ค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับเพียรกินแซ่บอีกแล้วจ้า ต้มปลาไหลค่ะ ต้มเปรตปลาไหลพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเด้อ มากินข้าวนำกันทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ดีค่ะ มื้อนี้อีหล่ามีเมนูต้มเปรตปลาไหลอีกแล้วค่ะ แซ่บเด้ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ใส่ใบบักขามอ่อน เว้ย บ่ได้กินนี่เสียใจนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ ถ้วยแจ่วอีหล่าบ่ฮู้ว่าสิวางไว้ไส ใกล้สิปรุงแล้วก็ถิ่มใบกะเพราใส่ค่ะ เอาใบกะเพราใส่ โอ้ย หอมหอมพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวนำกันจ้า เบิ่ง ลองซิมเบิ่ง แซ่บตัวละพ่อแม่พี่น้อง กล่องข้าวเอาไว้หม่องเก่าค่ะ ต้มเปื่อยเปื่อยพ่อแม่พี่น้องจ้า แซ่บ โลงเลงอยู่ <laughs> โอเค พุ้น เบิ่งอีหล่าสิเอาให้เบิ่ง ปลาไหลค่ะ กินเลยแซ่บๆ หอมแจ่ว แซ่บ เปื่อยค่ะ แซ่บค่ะ หอมอยู่ เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอน แจ่วจวดๆ เลย อากาศครึ้มค่ะ ลมหนาว ต้มให้แบบขามอ่อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ แซ่บ เปื่อย เปื่อยดีดี หัวปลาไหล โทรศัพท์เป็นอาหาร บ่ แซ่บ แซ่บคักพ่อพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก เมนูต้มเปรตปลาไหลค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำอีหล่าเด้อจ้า เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บค่ะ แซ่บคัก ลูกชายก็มักกินค่ะ แจ่ว นกเขาขันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขันดีดี แซ่บค่ะ มันๆ ค่ะ คือว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า ของแซ่บอยู่กับผู้มักค่ะ ขึ้นค่ะ ตุ้ยลงแจ่ว เนี่ย ครับ ปลาไหลสี่โต ตัวน้อยตัวใหญ่สลับกันค่ะ น้อยใหญ่สลับกัน แซ่บ ต้มใส่ใบกะเพรา ต้มเปรตปลาไหล โอ้ย มันก็แซ่บพ่อแม่พี่น้องค่ะ ครึ้มมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นลมหนาวหรือเพิ่นฝนสิตกอีกค่ะ อากาศคือฝนสิตกนี่ล่ะวะ แซ่บจ้า ย่านยำบ่กระดูกเลยค่ะ มันๆ ดี แจ่ว แซ่บ แมวค่ะ ฮ้องอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ บ่แม่นว่าบ่เอาให้กินเด้จ้ะ ให้กินกะฮ้อง ชีวิตเพิ่น ฮ้องดีคัก แจ่ว ซดแจ่ว หัวมัน นี่ครับ แซ่บเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ อู้ แซ่บคัก พ่อแม่พี่น้องคะ คลิปนี้คือสิพอส่ำนี้ซะก่อนค่ะ มื้อนี้มีเมนูต้มเปรตปลาไหลค่ะ มื้อนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ